รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างในที่แห่งนี้ ดูเหมือนจะผิดพลาดไปเสียทั้งหมด ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในตู้รถไฟท้องถิ่นที่กำลังวิ่งอยู่ในพื้นที่ชนบทของจังหวัดเชียงใหม่ ชาวอเมริกันคนหนึ่งได้รำพึงกับตัวเอง เจมส์ แฮร์ริสัน ผู้ซึ่งทำงานให้กับกลุ่มบริษัทเมทรอนิกและเป็นชนชั้นสูงที่ตัดสินทุกสิ่งด้วยข้อมูลและตรรกะ เขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากจะเชื่อ ภรรยาอันเป็นที่รักของเขาซาร่า จู่ๆก็หมดสติ ล้มลงบนพื้นในรถไฟชนบทที่มีตู้โดยสารเพียงไม่กี่ตู้ และมีปัญหาเรื่องภาษาเช่นนี้ สถานการณ์ดูเหมือนจะสิ้นหวัง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้เจมส์รู้สึกหนาวสั่นอย่างแท้จริง คือปฏิกิริยาของผู้โดยสารชาวไทยที่ตามมา ไม่มีใครกรีดร้อง ไม่มีใครตื่นตระหนก ทุกคนเพียงแต่มองจ้องอย่างเงียบๆ เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ เรามาดูกันเลย เจมส์ แฮร์ริสัน เป็นวิศวกรเครื่องกลที่มีความแม่นยำสูง ประจำอยู่ที่สำนักงานสำนักงานใหญ่ของกลุ่มบริษัทการแพทย์ขนาดใหญ่ สำหรับเขา โลกประกอบด้วยข้อมูล ตรรกะและความสมเหตุสมผล แทบไม่มีที่ว่างสำหรับความไม่แน่นอน เช่นอารมณ์ หรือเหตุการณ์สุ่ม ทุกปรากฏการณ์จะต้องมีคำอธิบายที่มีเหตุผล นี่คือความเชื่อของเขา ในปี สองพันยี่สิบสี่ เจมส์ ภรรยาซาร่า และลูกชายวัย สิบเอ็ด ขวบลีโอ มาที่ประเทศไทย จุดประสงค์ของการเดินทางไม่ใช่การท่องเที่ยว ชิ้นส่วนแกนกลางที่ต้องปรับละเอียดสำหรับการทำงานของเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ รุ่นล่าสุดที่เขากำลังพัฒนาอยู่นั้น ได้รับการกล่าวขานว่าถูกผลิตขึ้นจากโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ นี่ทำให้เขาไม่อาจเชื่อได้ งบประมาณการพัฒนาของเราอาจจะอยู่สูงกว่ายอดขายประจำปีของโรงงานแห่งนี้เสียอีก เจมส์วิเคราะห์ข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่ว่าจะคำนวณอย่างไร ก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่า พวกเขาพลาดตัวแปรใดไป เพื่อไขปริศนานี้ เขาจึงเดินทางสู่พื้นที่ภาคเหนือของไทย ในขณะนี้ครอบครัวแฮร์ริสันกำลังนั่งรถไฟท้องถิ่นที่วิ่งผ่านหุบเขาอันงดงามของจังหวัดเชียงใหม่ นอกหน้าต่างเป็นทุ่งนาสีทองที่เพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้น มองไปได้สุดลูกหูลูกตา ว้าว เหมือนโลกของฮอบบิทเลย ภรรยากล่าวกับลูกชายลีโออย่างอ่อนโยน แต่สายตาของเจมส์กลับมองไปยังสิ่งอื่นที่อยู่ลึกเข้าไปในทิวทัศน์ชนบท ระบบขนส่งที่ไม่ประสิทธิภาพ ประชากรเบาบาง และสูงวัยในชนบทของประเทศไทย ในสมองของเขามีแต่ข้อมูลและรายงาน สถานที่แบบนี้จะผลิตชิ้นส่วนที่มีความแม่นยำสูงระดับโลกได้อย่างไร ในเมืองที่เจมส์อยู่ เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่สุดจะถือกำเนิดในโรงงานขนาดใหญ่ในเขตเมือง เช่น ซิลิคอนวาลเลย์ บอสตัน ซึ่งมีการรวมทุน อุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด และบุคลากรที่ยอดเยี่ยม แต่ภาคเหนือของไทยกลับแตกต่างออกไป พ่อยังคิดเรื่องงานอยู่เหรอ ลีโอถามพลางยื่นหน้ามามองเจมส์ด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย เปล่าหรอก แค่รู้สึกว่าบางครั้งเทคโนโลยีของไทยก็น่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ เจมส์ตอบ แต่ในใจเขากลับคิดถึงสิ่งอื่น มีบางอย่างผิดปกติที่นี่ ระบบขนส่งที่ไม่ประสิทธิภาพ รถไฟท้องถิ่นที่ขาดทุน ซึ่งในอเมริกาคงถูกยกเลิกไปนานแล้วตามหลักการตลาด เขากวาดสายตาไปรอบตู้โดยสาร นักเรียนมัธยมในชุดเครื่องแบบ ผู้สูงอายุที่กำลังกลับจากการซื้อของ ช่างที่อยู่ในชุดทำงาน ทุกคนดูสงบและพึงพอใจตามแรงเหวี่ยงของรถไฟ ไม่สมเหตุสมผล เส้นทางนี้ขาดทุนอย่างเห็นได้ชัด จิตสำนึกความเป็นเหตุเป็นผลของเจมส์ไม่สามารถยอมรับภาพนี้ได้ ในอเมริกาเส้นทางที่ขาดทุนจะถูกยกเลิกทันที เพราะหลักการตลาดเป็นผู้กำหนด แต่ที่นี่แตกต่างออกไป ดูเหมือนจะมีค่านิยมอื่นกำลังดำเนินอยู่ ทันใดนั้น ที่รัก ซาร่าที่นั่งอยู่ข้างๆ เสียงขาดพร่า เมื่อมองไปที่เธอ ใบหน้าของเธอซีดเผือด และมีเหงื่อขนก่อ ซาร่า เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรนะ ในขณะที่เจมส์ประคองโชไดของเธอ ร่างของซาร่าก็ค่อยๆ ล้มลงจากตักของเขา เหมือนตุ๊กตาที่สายขาด และฟุบลงบนพื้นรถไฟ แม่ เสียงของลูกชายลีโอกรีดร้องเกือบจะแตกความเงียบของตู้โดยสาร สมองของเจมส์ว่างเปล่า ในฐานะวิศวกรที่มักจะสงบและเยือกเย็น ความคิดของเขาหยุดชะงักลงโดยสิ้นเชิง เพียงแต่ความตื่นตระหนกดั้งเดิมในฐานะสามีและพ่อเท่านั้นที่บีบคั้นหัวใจของเขา ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ภรรยาของผม เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษที่เกือบจะไม่ได้สติ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผลักดันให้เจมส์ลงไปสู่ห้วงแห่งความสิ้นหวังอย่างแท้จริง ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ภรรยาล้มลง แต่คือปฏิกิริยาที่ไม่น่าเชื่อของผู้โดยสารชาวไทยเหล่านั้น นักเรียนมัธยมในชุดเครื่องแบบ ผู้สูงอายุที่กำลังกลับจากการซื้อของ ช่างที่อยู่ในชุดทำงาน ทุกคนดูสงบและพึงพอใจตามแรงเหวี่ยงของรถไฟ ไม่มีใครกรีดร้อง ไม่มีใครตื่นตระหนก ทุกคนเพียงแต่มองดูเจมส์และซาร่าที่ล้มลงอย่างเงียบๆ เหงื่อขนไหลลงมาตามแผ่นหลังของเจมส์ ความเงียบนี้คืออะไร ความตกตะลึงหรือความไม่ใยดี ความคิดในแบบอเมริกันของเขาแล่นเข้ามาในหัว ถ้าเกิดเรื่องเดียวกันนี้บนรถไฟฟ้าในชิคาโก คงมีใครกรีดร้อง มีใครโวยวาย และแน่นอนว่าจะมีใครหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่ายวิดีโอ แต่ที่นี่แตกต่างออกไป ความเงียบของพวกเขาเหมือนกำแพงหนาทึบที่แยกครอบครัวของเจมส์ออกไปอย่างโดดเดี่ยว ในขณะที่ความสิ้นหวังกำลังจะครอบงำหัวใจของเขา สิ่งที่ทำลายความเงียบสงบนั้น คือนักเรียนมัธยมคนหนึ่ง เขาค่อยๆลุกขึ้นจากที่นั่ง โดยไม่สบตากับเจมส์ แต่เดินตรงไปยังปุ่มฉุกเฉินสีแดงที่ติดตั้งอยู่ที่มุมตู้โดยสาร ด้วยท่าทีที่ไม่ลังเล เจมส์ไม่เข้าใจเจตนาของเขา ทำได้เพียงรู้สึกสับสน นักเรียนมัธยมยืนอยู่หน้าปุ่ม และกล่าวผ่านอินเตอร์คอมด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและชัดเจนว่า พนักงานตรวจตั๋วครับ มีเหตุฉุกเฉิน ผู้โดยสารหมดสติครับ เสียงนั้นทำให้บรรยากาศที่แข็งทื่อในตู้โดยสารสั่นสะเทือนเล็กน้อย นั่นคือบทนำของการทำงานร่วมกันที่เหลือเชื่อ ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น ความคิดของเจมส์ถูกครอบงำด้วยสามัญสำนึกแบบอเมริกัน ปุ่มฉุกเฉินแล้วไง แม้ว่าพนักงานตรวจตั๋วจะมาถึง แต่ก็พูดกันไม่รู้เรื่อง จะทำอะไรได้ ในอเมริกา เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นนี้ สิ่งแรกที่ต้องพิจารณาคือความรับผิดชอบ และความเสี่ยงที่จะถูกฟ้องร้อง แม้จะมีกฎหมาย Good Samaritan ทุกคนก็ยังกลัวที่จะยื่นมือเข้าช่วยโดยพลการ และถูกฟ้องร้องในภายหลัง พวกเขาเลือกที่จะรอผู้เชี่ยวชาญ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำลายความคิดของเจมส์คือบรรยากาศในตู้โดยสารที่เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆแต่แน่นอน โอ๊ย เป็นไปได้ยังไง คนแรกที่กล่าวคือคุณยายวัยประมาณ เจ็ดสิบ ปี ที่ถือถุงจ่ายตลาดอยู่ เธอไม่รีบร้อน ใช้ผ้าเช็ดหน้าจุ่มน้ำจากกระติกเก็บความร้อนของตัวเองมาประคบที่หน้าผากของซาร่าเบาๆ ไม่เป็นไรนะลูก เจมส์ฟังภาษาไทยไม่เข้าใจ แต่มือที่อ่อนโยนและสายตาที่ปลอบโยนราวกับปลอบหลานนั้น อบอุ่นกว่าคำพูดใด ๆ ต่อมาชายวัยกลางคนในชุดช่าง ก็ลุกขึ้นอย่างเงียบๆ เขาเปิดหน้าต่างใกล้เคียงเล็กน้อยเพื่อให้มีอากาศถ่ายเท และยื่นขวดน้ำเย็นที่เขาซื้อมาให้คุณยาย ใช้อันนี้จะเย็นกว่า สิ่งที่น่าประหลาดใจคือพวกเขาไม่มีการพูดคุยกันเลย แม้แต่การสบตาก็ไม่มี แต่พวกเขากลับเข้าใจบทบาทของตนเองในทันที ราวกับเป็นทีมที่ทำงานร่วมกันมาหลายปี และลงมือปฏิบัติการที่ได้ผลที่สุดอย่างเป็นธรรมชาติ เจมส์พูดไม่ออกต่อภาพนี้ ที่นี่ไม่มีผู้บัญชาการ แต่มีการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบ ในขณะนั้น พนักงานตรวจตั๋ว ชายในชุดเครื่องแบบ ก็รีบมาถึงพวกเขาอย่างเงียบๆ ท่านครับ ไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่น่าประหลาดใจคือเขาพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ภรรยาของผมหมดสติไปอย่างกระทันหัน เจมส์อธิบาย พนักงานตรวจตั๋วพยักหน้าอย่างใจเย็น และเริ่มดำเนินการอย่างรวดเร็ว เขาตรวจสอบการหายใจและชีพจรของซาร่าก่อน จากนั้นคุกเข่าลงและกล่าวกับเจมส์ว่า โปรดวางใจ ผมได้รับการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นประจำ สถานีถัดไปคือสถานีลำพูน ผมได้ติดต่อเจ้าหน้าที่สถานี เพื่อจัดเตรียมรถพยาบาลและเครื่อง เอ อี ดี เครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติไว้แล้ว คำว่า เอ อี ดี ทำให้เจมส์ตกใจ เขาเคยรายงานว่าประเทศไทยมีความหนาแน่นในการติดตั้งอยู่ในระดับโลก แต่เขาคิดว่าเป็นเพียงแค่ในเขตเมืองเท่านั้น ไม่คาดคิดว่าแม้แต่สถานีเล็กๆในชนบทแห่งนี้ก็มีพร้อม พนักงานตรวจตั๋วหยิบวิทยุสื่อสารออกมา และรายงานสถานการณ์ไปยังศูนย์ควบคุมการเดินรถด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นและแม่นยำ ที่นี่คือรถไฟขาลงสายเหนือ มีผู้ป่วยฉุกเฉินในตู้โดยสาร เป็นหญิงชาวต่างชาติอายุ สี่สิบ กว่า การรับรู้รายงานอาการ เมื่อได้ยินรายงานนี้ เจมส์ในฐานะบุคลากรด้านเทคนิคก็รู้สึกตะลึง นี่ไม่ใช่แค่ความมีน้ำใจหรือการรับมือเฉพาะหน้าตามความเมตตาของแต่ละบุคคล การศึกษา โครงสร้าง และบุคลากรที่ได้รับการฝึกอบรมอย่างดี ทั้งหมดนี้รวมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างระบบช่วยชีวิตที่น่ากลัวและก้าวหน้าอย่างยิ่ง ในชนบทของอเมริกา การรอรถพยาบาลนานกว่า สามสิบ นาทีไม่ใช่เรื่องปกติ หลังจากนั้นก็จะได้รับบิลค่าใช้จ่ายมากกว่า สองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น บาท แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่กำลังพลิกผันสามัญสำนึกของเขาโดยสิ้นเชิง เจมส์หันไปมองนักเรียนมัธยมที่เริ่มปฏิบัติการก่อนเป็นคนแรก เด็กนักเรียนมัธยมตอบกลับด้วยความเขินอายเล็กน้อยว่า อ๋อ วิชาสุขศึกษาตอนมัธยมต้นสอนวิธีการรับมือในสถานการณ์แบบนี้ครับ คำพูดนั้นเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ เจมส์รู้สึกราวกับว่าในที่สุดเขาก็ได้ยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าของปริศนาแห่งพลังเทคโนโลยีของประเทศไทย ที่เขาเดินทางมาไข รถไฟไม่ได้ลดความเร็ว และวิ่งต่อไปยังสถานีถัดไป ผู้โดยสารไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยว เพียงแต่มองดูซาร่าอยู่ห่างๆ เจมส์ในที่สุดก็ตระหนักว่าความเงียบที่ดูเหมือนไม่แยแสเหล่านั้น แท้จริงแล้วคือพื้นที่ที่สุขุมรอบคอบ เต็มไปด้วยความไว้วางใจและความห่วงใย ใกล้ถึงสถานีลำพูนแล้ว เสียงประกาศดังขึ้น รถไฟค่อยๆเข้าสู่ชานชาลา เจมส์มองออกไปนอกหน้าต่าง ที่นั่นมีเจ้าหน้าที่สถานีหลายคน รถพยาบาลสีแดงขาวจอดรออย่างสงบ และเจ้าหน้าที่กู้ภัย ยืนเตรียมพร้อม ความรวดเร็วนั้นเกินกว่าความประหลาดใจ จนทำให้เขารู้สึกเข้าโพม เมื่อรถไฟจอดสนิท เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่สถานีก็เคลื่อนไหวอย่างสมบูรณ์แบบ ราวกับเป็นพันธมิตรที่รู้จักกันมานาน ไม่มีการพูดคุยที่ไม่จำเป็น และพวกเขาก็ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น เพื่อย้ายซาร่าขึ้นเปล และส่งไปยังรถพยาบาล เจมส์ทำได้เพียงยืนตะลึงต่อการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วนี้ หลังจากที่ซาร่าถูกนำขึ้นรถพยาบาลแล้ว สมาชิกในทีมคนหนึ่งเร่งเร้า คุณแฮร์ริสัน เชิญขึ้นรถด้วยครับ ในขณะนั้น หัวหน้าสถานีอาวุโสคนหนึ่งก็วิ่งมาหาเจ้าหน้าที่กู้ภัย และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า เจ้าหน้าที่ครับ จากที่นี่ไปโรงพยาบาลในตัวเมืองใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ นาที แต่ตรงหัวมุมด้านหน้ามีคลินิกหมอสมชาย ดูเหมือนว่าภรรยาของคุณอาการคงที่แล้ว การไปที่นั่นอาจจะเร็วกว่า ในวินาทีที่ได้ยินคำพูดนี้ สามัญสำนึกแบบอเมริกันก็เล่นผ่านหัวของเจมส์เข้าฟ้าผ่า คุณพูดอะไรนะ เลี่ยงขั้นตอนมาตรฐาน เปลี่ยนสถานที่ส่งตัวโดยพลการ หากเกิดอะไรขึ้นใครจะรับผิดชอบ ในอเมริกา บุคลากรในพื้นที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแผนโดยพลการได้อย่างแน่นอน ทุกอย่างต้องเป็นไปตามคู่มือ ความรับผิดชอบสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด อย่างไรก็ตาม หัวหน้าทีมกู้ภัยกลับตั้งใจฟังคำพูดของหัวหน้าสถานีอย่างจริงจัง จากนั้นจึงหันไปทางเจมส์และถามว่า เราประเมินว่าภรรยาของคุณน่าจะมีอาการเหนื่อยล้า และขาดน้ำอย่างรุนแรง ตามที่หัวหน้าสถานีสมชายกล่าว การให้สารน้ำที่คลินิกหมอสมชายอาจเป็นวิธีที่รวดเร็ว และเป็นภาระต่อร่างกายภรรยาของคุณน้อยที่สุด คุณคิดว่าอย่างไรครับ ความคิดของเจมส์ตามไม่ทัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยยอมรับข้อเสนอแนะของเจ้าหน้าที่สถานี และยังมอบอำนาจการตัดสินใจสุดท้ายให้แก่เขาซึ่งเป็นญาติของผู้ป่วย นี่เป็นภาพที่อาจจินตนาการไม่ได้ในระบบอเมริกันที่มีการแบ่งงานอย่างชัดเจน และมีอำนาจเบ็ดเสร็จ พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญต่อกฎหรืออำนาจ แต่ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่กำลังคิดและปฏิบัติเพียงสิ่งเดียว ทางเลือกใดดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยรายนี้ในขณะนี้ เจมส์พยักหน้าอย่างสั่นเทล ตกลงครับ โปรดทำตามนั้น ประตูรถพยาบาลปิดลงอย่างเงียบๆ และเริ่มเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ จากหน้าต่างรถสามารถมองเห็นหัวหน้าสถานีและเจ้าหน้าที่สถานีที่โค้งคำนับเล็กน้อย รวมถึงภาพของนักเรียนมัธยมและคุณยายที่มองดูพวกเขาด้วยความกังวล เจมส์ค้นพบคำตอบของปริศนาที่เขาตามหาในภาพนั้น เป็นเช่นนี้เอง โรงงานที่เชียงใหม่ที่เขาต้องไปสำรวจ ทำไมโรงงานเล็กๆ ถึงสามารถสร้างเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกได้ มันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีหรือข้อมูล มันคือความเข้าใจที่สื่อสารไม่ได้ ไม่สามารถเขียนเป็นคู่มือได้ เป็นความยืดหยุ่นทางความคิดที่บุคลากรในพื้นที่ก้าวข้ามกฎและตำแหน่ง เพื่อค้นหาทางออกที่ดีที่สุด ที่สำคัญที่สุดคือความบริสุทธิ์ใจในการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ภาพการช่วยชีวิตที่เป็นกิจวัตรแต่สมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นที่นี่ในขณะนี้ต่างหากที่เป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของเทคโนโลยีที่โรงงานไทยแห่งนั้นสร้างขึ้น
รถพยาบาลไม่ได้มาถึงโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ทันสมัย แต่มาถึงคลินิกเล็ก ๆ ที่อบอุ่น ซึ่งอยู่คู่กับชาวบ้านในชุมชนมานาน นี่คือคลินิกหมอสมชาย อุปกรณ์อาจไม่ทันสมัยที่สุด แต่การวินิจฉัยของหมอสมชาย และการปฏิบัติงานที่คล่องแคล่วของพยาบาลนั้น ไม่ได้ไปกว่าแพทย์หรือบุคลากรชั้นนำคนใดในโรงพยาบาลใหญ่ ในอเมริกาที่เจมส์รู้จัก ซาร่าถูกนำตัวเข้าห้องรักษาทันที เพื่อรับสารน้ำแก้ภาวะขาดน้ำ เจมส์และลีโอนั่งลงบนเก้าอี้ในห้องรอด้วยความวิตกกังวล ไม่นานหลังจากนั้น คุณภรรยาของคุณอาการเป็นยังไงบ้างครับ ชายในชุดช่างจากรถไฟก็เปิดประตูห้องรอและชะโงกหน้าเข้ามา ข้างๆเขาคือคุณยายที่มองมาด้วยความกังวล แม้แต่นักเรียนมัธยมในชุดเครื่องแบบที่อยู่ด้านหลังพวกเขา ก็ยังคงคำนับให้เขาอย่างเขินอาย พวกเขากล่าวว่า มาเพราะความเป็นห่วง เจมส์พูดไม่ออก สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นในอเมริกา ไม่มีใครจะเสียสละเวลาของตนเองเพื่อมาเยี่ยมคนแปลกหน้าบนรถไฟที่พักค้างคืน อย่างไรก็ตาม บนใบหน้าของพวกเขาไม่มีความอยากรู้อยากเห็น หรือความรู้สึกอยากดู มีเพียงความห่วงใยผู้อื่นอย่างบริสุทธิ์ และความรู้สึกอบอุ่น นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าน้ำใจ ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมา พยาบาลออกมาจากห้องรักษาและแจ้งว่าซาร่าฟื้นคืนสติแล้ว เจมส์รีบเข้าไปดูและเห็นซาร่าที่แม้จะยังซีดเล็กน้อย แต่ก็คงที่อย่างสมบูรณ์ด้วยการให้สารน้ำ เธอยิ้มให้เขาจากบนเตียง ขอโทษนะคะที่ทำให้คุณเป็นห่วง เจมส์ถอนหายใจโล่งออกอย่างสุดซึ้ง และกุมมือภรรยาไว้แน่น หลังจากเสร็จสิ้นการรักษาทั้งหมดและฟังคำอธิบายโดยละเอียดจากหมอสมชายแล้ว เจมส์ก็เผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่เขากลัวที่สุด ที่เคาน์เตอร์ ที่นี่คือต่างประเทศ แน่นอนว่าพวกเขาไม่มีประกันสุขภาพ สามัญสัมปันแบบอเมริกันครอบงำสมองของเขา ค่าใช้จ่ายในการใช้รถพยาบาล การวินิจฉัยของแพทย์ การรักษาของพยาบาล และการให้สารน้ำ หากไม่มีประกันจะมีค่าใช้จ่ายหลายพันดอลลาร์หรือหลายแสนบาท เขาเตรียมใจไว้แล้ว ผมควรชำระเงินอย่างไรครับ เจมส์ถามอย่างประหม่า พนักงานหญิงที่เคาน์เตอร์ยื่นบิลให้เขาอย่างอ่อนโยน เนื่องจากไม่มีบัตรประกันสุขภาพ จึงเป็นค่าใช้จ่ายเต็มจำนวน ทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ขอโทษนะครับ คุณว่าเท่าไหร่ เจมส์สงสัยหูของตัวเอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาฟังผิดไปหรือไม่ หรือว่าตัวเลขศูนย์หายไป สอง หรือ สาม ตัว แต่นั่นไม่ใช่ความผิดพลาด เขาหยิบใบเสร็จมาดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อย บาทพิมพ์อยู่ ในอเมริกา เพียงแค่ค่าใช้จ่ายในการเรียกรถพยาบาลก็เกินจำนวนนี้ไปมากแล้ว ในวินาทีนั้นมีบางสิ่งบางอย่างแตกหักในใจของเจมส์ น้ำตาหยดแล้วหยดเล่าไหลอาบดวงตาที่เปิดกว้างของเขา นี่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความโล่งออก และไม่ใช่แค่น้ำตาแห่งความขอบคุณเท่านั้น นั่นคือเสียงที่ค่านิยมของวิศวกรชั้นนำที่เชื่อมั่นในตรรกะและข้อมูลเท่านั้นได้พังทลายลง ในสถานที่แห่งนี้ การช่วยชีวิตคนไม่ได้มองว่าเป็นสินค้าที่มีราคาสูง เจมส์มองไปยังนักเรียนมัธยมที่ไม่เคยสบตากัน ที่มีความรู้ในการช่วยชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้โดยสารที่ไม่รู้จักกันช่วยเหลือกันอย่างเป็นธรรมชาติด้วยความกังวล และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นด้วยต้นทุนที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่ง เขาคิดถึงเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ที่เขากำลังพัฒนาอยู่ที่กลุ่มบริษัท Medtronics และเป็นครั้งแรกที่เขานึกถึงใบหน้าของคนที่ทำงานในโรงงานที่เชียงใหม่ ที่ผลิตวาล์วที่มีความแม่นยำสูง ซึ่งเป็นแกนกลางของมัน แหล่งกำเนิดของการแสวงหาความสมบูรณ์แบบของพวกเขา ไม่ได้มาจากผลกำไรหรือประสิทธิภาพ เป็นเพียงความปรารถนาบริสุทธิ์ที่จะช่วยเหลือใครบางคนในภายหลัง ความอบอุ่นที่ห่อหุ้มเขาอยู่ในตอนนี้ และห่วงโซ่แห่งความดีงามที่ถูกต้องเกินกว่านี้ต่างหาก ที่เป็นความลับที่แท้จริงในการสร้างเทคโนโลยีที่น่าอัศจรรย์นั้น
ซาร่าที่อยู่ข้างๆ ก็ตระหนักถึงทุกสิ่งเช่นกัน และน้ำตาไหลอย่างเงียบๆ ลีโอไม่ได้ร้องไห้ออกมา เขาเพียงแต่มองจ้องไปยังเงาของพ่อของเขา เขารู้สึกด้วยความเป็นเด็กว่า พ่อของเขาและผู้คนในสถานที่แห่งนี้ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพียงใด ในคืนนั้นเมื่อครอบครัวแฮร์ริสันกลับถึงโรงแรมในตัวเมืองเชียงใหม่ พวกเขาแทบจะไม่ได้พูดคุยกัน พวกเขาเพียงแต่มองออกไปนอกหน้าต่างชมวิวกลางคืน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นมีเนื้อหามากเกินไป และยังคงสั่นสะเทือนจิตใจของพวกเขา คนแรกที่เปิดปากพูดคือภรรยา ซาร่า ฉันอยากจะเขียนเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันอยากจะบอกเพื่อนๆที่อเมริกาว่าเกิดอะไรขึ้นในที่แห่งนี้ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เจมส์พยักหน้าอย่างเงียบๆ อืม ผมก็เหมือนกัน ในฐานะบุคลากรด้านเทคนิค ผมมีบางสิ่งที่ต้องสื่อ ความจริงเบื้องหลังความมหัศจรรย์ที่ผมตามหา ไม่ได้อยู่ในโรงงานของไทย แต่มันอยู่ในรถไฟขบวนนั้น บนชานชาลาสถานี และในคลินิกเล็กๆ แห่งนั้น ลีโอลูกชายเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดนั้นและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนว่า พ่อครับ ในอนาคตผมอยากมาเรียนที่ประเทศไทย ผมไม่เพียงแค่ต้องการสร้างเครื่องจักรที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ผมอยากเป็นบุคลากรด้านเทคนิค ที่สามารถลงมือทำเพื่อผู้อื่นได้ เหมือนกับพี่นักเรียนมัธยมที่เจอในวันนี้ เมื่อเห็นการเติบโตของลูกชาย เจมส์และซาร่าก็รู้สึกน้ำตาซึมอีกครั้ง โพสต์ของซาร่าบนโซเชียลมีเดียแพร่กระจายไปทั่วโลกในพริบตา พยาบาลฉุกเฉินจากอเมริกาแสดงความประหลาดใจว่า เหลือเชื่อ นี่คือความเห็นอกเห็นใจแบบมนุษย์ที่เราไม่อาจจินตนาการได้ในที่เกิดเหตุทางการแพทย์ฉุกเฉินของเรา วิศวกรเพื่อนร่วมงานจากกลุ่มบริษัทเมทรอนิกส์แสดงความเคารพว่า นี่อาจเป็นที่ที่เราควรเรียนรู้จากเทคโนโลยีของไทยอย่างแท้จริง โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์มากกว่า หนึ่ง ล้านครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อความแสดงความชื่นชมและความซาบซึ้งต่อประเทศไทยหลั่งไหลมาจากทั่วโลก วินาทีที่ช่วยเหลือชีวิตอย่างไร้พรมแดน กระทุ้งจิตใจผู้คนทั่วโลกอย่างรุนแรง ไม่กี่วันต่อมา เจมส์ได้รับข้อความจากผู้ที่ช่วยเขาในวันนั้น คุณน้าภรรยาอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ จากชายในชุดช่าง หวังว่าจะได้เจอคุณในอนาคตนะ จากนักเรียนมัธยม การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่อบอุ่นที่ข้ามพรมแดน กลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าสำหรับครอบครัวแฮร์ริสัน หนึ่งวันก่อนเดินทางกลับ เจมส์หยิบถ้วยชาที่ทำด้วยมือโดยช่างฝีมือชาวไทยในห้องพักโรงแรม มันมีรูปทรงที่ลงตัวพอดีกับฝ่ามือ โดยไม่มีส่วนเกินแม้แต่น้อย เขานำถ้วยชานั้นมาซ้อนทับกับภาพที่เขาเห็นบนรถไฟ ผู้โดยสารที่แสดงการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบ หัวหน้าสถานีและเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ทำการตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบ โรงงานที่เชียงใหม่ที่สร้างเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบ และถ้วยชาที่สมบูรณ์แบบนี้ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันไม่ใช่เพื่อผลกำไรหรือประสิทธิภาพ และไม่ใช่เพื่อแสวงหาผลตอบแทน เป็นเพียงการทุ่มเทจิตวิญญาณให้กับงานของตนเอง เพื่อประโยชน์ของผู้ใช้ เพื่อช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง นี่คือความจริงเบื้องหลังระบบปฏิบัติการที่น่าเกรงขามที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกมุมของสถานที่แห่งนี้ รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไปหมดทุกสิ่ง ทุกอย่างในที่แห่งนี้ดูเหมือนจะผิดพลาดไปเสียทั้งหมด นี่คือความรู้สึกแรกของเจมส์ในห้วงแห่งความสิ้นหวังบนรถไฟ แต่เมื่อสิ้นสุดการเดินทาง เขาก็เข้าใจความหมายของประโยคนี้ในทางที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ใช่ สิ่งที่ผิดไม่ได้อยู่ที่สถานที่แห่งนี้ แต่เป็นตัวผมเองที่ใช้สามัญสำนึกแบบอเมริกัน ซึ่งเชื่อว่ามีเพียงข้อมูลและประสิทธิภาพเท่านั้น ที่ถูกต้องในการวัดโลกด้วยบรรทัดฐานเดียว เมื่อกลับถึงประเทศ เจมส์ได้จัดการประชุมรายงานที่สำนักงานใหญ่ของกลุ่มบริษัทเมโทรนิก หัวข้อคือแหล่งที่มาของพลังเทคนิคของโรงงานในไทย แต่สิ่งที่เขาพูดถึงไม่ใช่การลงทุนด้านอุปกรณ์หรือการวิเคราะห์ข้อมูล ความลับของพลังเทคนิคของไทยอยู่ที่การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่อบอุ่น ของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างผู้คน เพื่อนร่วมงานในห้องประชุมต่างมองหน้ากันด้วยความสับสน แต่เมื่อเจมส์เริ่มเล่าประสบการณ์บนรถไฟ ทุกคนก็ตั้งใจฟังอย่างเงียบๆ นักเรียนมัธยมมีความรู้ในการช่วยชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่ไม่รู้จักกันช่วยเหลือกันด้วยการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบ การแพทย์ถูกมองว่าเป็นสิทธิมนุษยชน ไม่ใช่สินค้าที่มีราคาสูง และทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อใครบางคน รายงานของเจมส์ถูกแบ่งปันไปทั่วทั้งกลุ่มบริษัทการแพทย์ สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ นโยบายของบริษัทเริ่มเปลี่ยนไป เราไม่ควรพิจารณาแค่เทคโนโลยี แต่ควรคิดถึงผู้ป่วยที่อยู่อีกด้านหนึ่งของเทคโนโลยีนั้นด้วย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารประกาศ ลีโอลูกชายของเจมส์เขียนเรียงความเกี่ยวกับประสบการณ์ในวันนั้น หัวข้อคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในประเทศไทย เรียงความนั้นได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในโรงเรียน และถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ในอนาคตผมอยากเป็นบุคลากรด้านเทคนิคที่ทำงานเพื่อผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อเงินหรือชื่อเสียง แต่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ชาวอเมริกันหลายคนที่ได้อ่านเรียงความของลีโอ มีความสนใจในประเทศไทยมากขึ้น ส่วนซาร่าก็ได้สร้างสรรค์ประสบการณ์ในวันนั้นออกมาเป็นภาพวาดชื่อว่า The Kindness of Strangers ผลงานที่วาดภาพผู้คนที่ช่วยเหลือกันบนรถไฟ ได้ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะในนิวยอร์ก และได้รับผลตอบรับอย่างล้นหลาม หนึ่งปีต่อมา เจมส์กลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ได้มาแค่ครอบครัวเท่านั้น แต่ยังพาเพื่อนร่วมงาน สิบ คนจากกลุ่มบริษัทเมทรอนิกมาด้วย พวกเขาเข้าเยี่ยมชมโรงงานที่เชียงใหม่ ขึ้นรถไฟขบวนนั้น และไปที่คลินิกหมอสมชาย ตอนนั้นขอบคุณมากจริง ๆ ครับ เมื่อเจมส์โค้งคำนับต่อหมอสมชาย หมอสมชายก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรครับ ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำเท่านั้น สิ่งที่ควรทำ เจมส์ ใช่ครับ ในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ควรทำ และสิ่งที่ควรทำนี้ต่างหากที่ทั้งโลกควรเรียนรู้ นักเรียนมัธยมที่ช่วยเขาบนรถไฟในตอนนั้น ตอนนี้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้ว เขาเข้าเรียนในคณะแพทยศาสตร์ และกล่าวว่าในอนาคตต้องการช่วยเหลือการแพทย์ในพื้นที่ชนบท ลูกชายของคุณน่ะหวังว่าจะมีโอกาสมาประเทศไทยสักวันหนึ่ง เรามาทำงานเพื่อผู้อื่นด้วยกันนะครับ เจมส์พยักหน้าอย่างเงียบๆ เขาผู้ซึ่งเคยเชื่อมั่นในตรรกะและข้อมูลเท่านั้น ในที่สุดก็ได้เข้าใจความจริงเป็นครั้งแรก พลังที่แท้จริงของประเทศไทยไม่ได้อยู่ในเครื่องจักรหรือระบบ แต่อยู่ในจิตใจของผู้คน